สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นจากปกคลิปกันแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว
ซึ่งและนี่นะคะก็คือ บี เอ็น เค สี่สิบแปด Premium Card Collection Volume สอง ค่ะ
ไม่มีเอฟเฟกต์สร้างได้
อ่าเราสร้างได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งกลับมาอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือ volume ที่ สอง แล้วเนาะ
ใช่
ตื่นเต้นไหมทุกคน
ตื่นเต้นมาก
Oh my god
เห็นแค่นี้ก็อยากแกะ
วีใช่ปะ
ใช่คือดูจากหน้ากล่องอะดูแบบมีแบบหลายๆ
ทุกคนให้ดูหน้ากล่องก่อนนะคะ
เอออาจจะมีชุดที่แบบทุกคนแบบไม่เคยเห็นมาก่อนเต็มไปหมดเลย
มีแน่นอนอยู่แล้ววันนี้
ใช่
ซึ่งวันนี้แบบว่ามีแบบหลายเซตหลายชุดมากมีแบบ
ถูกต้อง
rare ด้วยนะ
ว้าย
อยากรู้อะเปล่า
งั้นเราก็ไปดูกันเลย
ดูกันเลยทุกคน
อยากรู้แล้ว
แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น super rare
No
ก็จะมี สี่สิบสี่ แบบตามจำนวน member เลยนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นชุด Princess Costume ค่ะ จะเป็นชุดชุดเจ้าหญิงแบบราชนิกูลแบบ
แค่ฟังว่า princess มันก็แบบเลิศแล้ววะ
ใช่ป่ะเออ feel แบบ
เราไม่ต้องใส่ก็
เจ้าหญิง
แล้วปะ
เออใช่ไหม
โอเค
อันนี้เชื่อก็แบบเป็นลูกคุณหนูคุณใจมากใช่
เราไปดูไปพร้อมกันไหมคะทุกคน
ได้เลยค่ะ
ไปวัดดวงกัน
มาแกะกันเลยเรามาดูกันว่าแบบเราจะได้อะไรบ้างในกล่องนี้ดวงดีหรือเปล่า แข่งกันปะล่ะ
อุ้ย
ใครใคร
เราดูอย่างเดียวไม่สนุกเราต้องแข่งกัน
โอเคได้
แบบถ้าใครได้แบบเนี้ย
คือมาดีค่ะ
super rare หรือแบบ ultra rare หรือว่าแบบ
อันไม่ rare
เอ้ยเราแข่งกันเป็นทีมใช่ปะ
เออใช่นี่ไงแบ่งแล้วโอเคนี่อยู่กับพี่ใช่ไหมคะ
สอง
ครับ
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ต่อเลยไหมหนึ่งสองสาม
ผู้หญิงคนนี้คือเรายังได้แบบไม่ซ้ำกันเลยแบบเพลงไม่ซ้ำอะไรไม่
จริง เป็นแบบ normal นะคะทุกคนชุดสัญญานะ
ชุด
เรามาร้องเพลงเขาดีกว่า
ฉันคง
ต้องลืมภาพของเธอทิ้งไปก่อน จบพอ
กำลังอินเลย
นี่นะคะทุกคน
ครับคุณครุน
นี่นะคะแหมจริตจริต
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เออ
ได้หรอปะ
ฝั่งนี้
ไม่ได้ พี่แอลเริ่ม พี่แอลมือดีมือทองอยู่ละ นี่โชว์
นี่นะคะขออนุญาตนะคะพี่พี่
พี่มี
เฮ้ย
เลือกอะไรให้ฉันเลือก
ให้พี่เลือกเลย
ได้เลยขอเออมันจะมีเลข lucky seven ใช่ไหมเพราะเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะเอาอันที่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยเลือกมาเลือกเยอะอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้าก็จะได้อันดีๆไว้แข่งกับเธอไง
อ๋อเหรอโอเคเตะนะ
เออ มาเริ่มเลยค่ะ เริ่ม
นี่นะคะ ทุกคนวิธีการเปิดที่ถูกต้องเราก็จะเคาะลงมาก่อนแล้วก็พับ
นี่
เซียนเซียน
นี่นะคะตัดแบบนี้นะคะทุกคนเรียบเนียนกริบจำไว้นะน้องๆเออ
เขาใส่กับเราได้ไงอะ
อะไรเนี่ยอันนี้
ไม่เป็นไรของเราก็สวยของเราก็สวย
เจนนี่เริ่มเลย
พี่แอลจับได้อันที่เป็น lucky แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องได้อะไรที่ lucky lucky แน่นอน มาเริ่มที่ใบแรกกันเลยไหมเฮ้ย
เอ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสินะ
อะไรอ่ะ
เอาโชว์ก็ไหมเอามาโชว์ก็ไหม
ตีตีตี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
จบแล้ว
และนี่ก็คือ
อิว
เอเนี่ก็คือการ์ด
บี
ultra rare นะคะ ที่จะมาจากชิ้นส่วนของผ้าในชุดเซมเพลงหลัก อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเพลงอีวาเกะเมบีค่ะ
บอกแล้วว่า Lucky Seven มันดีจริง
แค่ใบแรกเถอะแค่ซองแรกอยู่จ้า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคโอเคจ้า โอเค
เป็นอะไรเป็นอะไร
นั่นนั่นก็นั่นก็นั่นก็นั่นนั่นตุมันรู้กันมันกันมันมันมันตุอ่า แล้วเรามากันที่ใบต่อไปกันเลย มา
มา
หนึ่งสองสอ
ใครอะ
ง
พี่
อ่าและนี่ก็คือสัญญาณแบบ normal เหมือนกันนะ
สวยคนสวยค่ะ
นี่
สวย
เออ มาไปที่ใบสุดเอ้ยใบสุดท้าย
ใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายแล้ว
หนึ่งสองสามพี่ฟอนมีแต่คนสวยค่ะ
และนี่ก็เป็น
คอลเลคชันคนสวยค่ะ
เออ จริง
อุ้ย
แล้วคือแบบมาด้วยกันอ่ะ คือแบบ
อุ้ยเป็นชุดแบบเพลงเดียวกันเลย
คือแบบอุ้ยใช่เลยคืออันเนี้ยคือแบบใช่เลยเนี่ยเนี่ย
สรุปชุดของพี่ฟอนเอ้ยไม่ใช่
ถูกต้อง
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่แล้วพี่ฟอนไม่ใส่แล้ว
เนี่ย
พี่ฟอนไม่ใส่แล้วนะหยอกเล่นนะคะทุกคน
อันนี้นั่นน่ะ อันนี้บางบาง
เป็นไงเป็นไง
อย่างงี้ใช่ไหมเออ
พอพอเรามาต่อซองเราบ้าง
เออมาเป็นไงนี่ของเรา
เราไม่ยอมหรอก
เออ
เราเอาซองไหนดีคะน้อง
มามีทฤษฎีไหมคุณมีทฤษฎีอะไรไหมคุณมีแบบมี trick ไหมมี trick
มี trick ค่ะ อันบนสุดมักจะ
ใช่
ไม่ดี
โนหนึ่ง
อันล่าง
มันคือโนหนึ่ง
อันล่างอันล่าง
โอเคโอเคโอเค
อันนี้
ช่วยลูกไปแล้
โอ้ยนี่แค่ช่วยลูก
อันนี้หนูขอ
หนูขอเหรอ
สวยมาก
พี่ให้หนู
สวยมาก
พี่คะขอ F ท่าขอแบบซื้อท่า
F ได้นะคะสามารถไปสามารถเอาไป adapt ปรับใช้โพสท่ากันได้
คือแบบท่าเขาเลิศมาก
จริง มันต้องแบบไหนทำทำพร้อมกันหนึ่งสองสามทุกคน
ไม่ได้อะคือจริตเราไม่ถึง
เออคือเรา
เศร้าอ่ะเนาะ
ใช่งั้นคราวนี้เจนนี่จะเป็นคนเลือกแล้วก็ให้พี่แอริจังเป็นคนแกะ
ไหน
จ้าเลยมา
เราจะเราจะหยิบด้วยโชคด้วยบุญของเราที่นี่สรุปไม่มีเลย
อุ้ยแรง
ไม่มีการ์ดด้วย
อ่าเฮ้ย ไม่ได้แล้ววะ
นะ professional
ทำแบบนี้ก่อนนะน้อง
อ่าค่ะพี่ค่ะพี่แอลได้ค่ะ
ดูแลจำและนำไปใช้
ครับพี่
ควรค่ากับการที่เราจะมีมันอยู่นะคะมาอันต่อไปของเรานะคะ มาเราจะแกะกันแบบว่าให้มันตื่นตาตื่นใจ
Oh my god
เพราะว่าใบอันซองนี้มันต้องมีของดีแน่นอน
จริงเปล่าเหอะไม่ได้แกะเหอะอยากรู้แหละ
มาเลยฮะน้องเจนเจนเจน
มา let's go นะคะ
Let's go.
one two three
อ่าฮะ
พี่น้องฟอนอีกแล้วอ่าอันนี้ก็เป็นใช่ casual look A normal นะคะน่ารักมากคือเมื่อกี้เป็นอะไรนะเป็นชุดนักเรียนใช่ไหม
ใช่ไหม
มีครบทุกชุดแล้วเนี่ย
เออว้าย
ตาต่อ
มาอันดอร์บอยนะคะ
ต่อไป
ยึบ
ว้ายพี่วาลีมา
ชอบค่ะคิด
อุ้ยเป็นแบบท่าน่ารักด้วยอ่ะดูดิดูดิคนนี้เขาท่าน่ารักสุดอยู่แล้ว
จริง
อือไป
เออหว่องแหววมากชุดนักเรียน
บ่องแบวมาก
บ่องแบว
บ่องแบว
มาต่อไปแบบไม่รีรอ ฮึ
ไม่
เราเคยได้มาแล้ว
เราได้มาแล้ว
ว้าเราได้พี่ฮุกทั้งสองใบเลยนะว้า
อะไรคะก็เปิดได้
สองใบเลยนะ
ไม่ยอม
งงไม่เข้าใจ
เยอะ สุดหล่อมาแล้ว
สุดหล่อมาแล้ว
หล่อมาแล้วค่ะ
เจ้าของเขาสุดหล่อนะคะ
อะไรอ่ะ
normal ซายโยนาระค่ะ
ว้าว
มาใบสุดท้ายของพวกเรามาเฮ้ยเอมี่เอมี่ทำไมเอมี่ทำไม
อะไรอะไรอะไร
เอมี่เช็คอะไรเช็คอะไรหนึ่งสองสามอุ้ย
แคปได้พี่แคป
นะคะ
นี่มันซอง normal ล้วนนี่นะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้คนที่น่าสนใจกันทั้งนั้นเลยคนนี้ก็คือ Captain เอ็น ไฟว์ ของเรานะคะ
อุ้ยนี่มันซองกับตัน
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยซองกับตัน
อุ้ยเลิศเกิน
นี่มาคู่กันนะคะ มาซองเราหมดไปแล้ว
เจนนี่
ผมจะไม่เลยละผมก็จะหยิบ
คือมี จนกระทั่งดีอ่านเลยอะเลิศมาก
เอ อ ใช่
หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตัวตึง
ถ้าอะไรถ้ามีแอลกับมารีนอีกก็คือครบ
อะไรอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ใครบ้างอุ้ยอุ้ยเอมมี่
น่ามาก
ฉันน่ารักมาก
อ๋อ
เดี๋ยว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 
หน้าตาคุ้นคุ้น
ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ย
อุ้ยเป็นแค
พี่เอาเป็นนักรีวิวหรือเป็นคนในการ์ดคะ
เออ
อะไร
เป็นทุกอย่างให้เธอ
คุณคุณคนนี้หน้าคุณคุณไหมคะ
เออ
ใครใครเนี่ยหน้ามีเนาะแปะแปะแปะเราได้แล้วนะแบบ
นี่เราได้มาสามแล้ว
เออแต่คนนั้นก็หน้าตาดีนะเขาเป็นใครอ่ะ
เอ้ยไม่รู้อะแกไม่รู้จักเหมือนกัน
อุ้ย
รอเล่นถ้าข้าวอะไรเงี้ยน่ารักอะ
อุ้ย
เอ้า
นี่
หนูอยากโตค่ะ
ทำท่าทำท่าแบบนี้ทำท่าแบบนี้เออ
ตอนนี้ไม่มีเลยแล้วนะคะ
โตแล้ว
เออผมโตแล้วครับผมโตแล้วครับ
ผมโตแล้วครับ
ไปครับคุณไปเลยครับ
เขาเรียกพาคุณเจอด้วยเราได้ห้าเธอได้เท่าไหร่
มาของเราก็มีเหมือนกันนี่อิวาเกะเมบีถ้าแบบจับแล้วแบบมี texture แบบอุ้ยฟินเลย
ชอบเสื้อผ้าอีบเกะ
อ่าอันนี้สอง
เท่าไหร่
สามสี่ห้าหกอะเบเบเบอะเบเบเบอะเบเบเบอะเบเบอ่ะมีท่านี้
เอ้าเฮ้ยขี้โกงอ่ะเฮ้ยคุณขี้โกงคุณไม่อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นแล้วคุณนับหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอะไรอ่ะไม่ได้แล้วทุกคนเท่ากันแล้วเขาเขาขี้โกงเขาต้องเลี้ยงน้ำแล้วปะต้องแบบซื้ออะไรให้กินแล้วปะ
เออ ก็ได้น้ำคาเฟ่มาน้ำคาเฟ่แสนอร่อยของเรา
อยากได้กันไหม
อยากได้ค่ะอยากได้ต้องทำยังไงคะ
อยาก
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องซื้อ
เท่านั้นที่น้อง everything
คือแบบเท่านั้นไม่ใช่แล้ว
อ่ะโอเค
เราขาดอะไรไปอ่ะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เอมมี่ช่วยพี่ด้วยพี่เสียใจมากแล้วแบบ เล่นทั้งวันไม่น่าจบอะคลิปเนี้ย
หยุดหยุดหยุด
ทำไมอะ
อ่ะ มันเป็นยังไง พูด
คือตอนนี้นะคะที่เราเปิดมาเนี่ยยังไม่มี super rare เลยค่ะ
โอ้ยพูดแล้วเศร้า
super rare
ไม่มีเลยค่ะ
มาแล้ว super rare มาแล้ว
มามาทำมือเสกกันไหมเสกกันไหม
มาเราจะเสกนะคะทุกคนทุกคนจับตาดูดีนะคะ
จับตามองไม่ดีๆนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะบุกมาหนึ่งสองสาม
มาได้ไงเนี่ย
ทันตาทันใจ
คือเมื่อกี้เราไม่ได้ super rare ใช่ไหมนี่ที่ทีมงานก็เลยจัดมาให้เราดูเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นกันใช่มา
เรามาหยิบคนละใบไหม
ได้ได้เลย
เริ่มจาก
มา
ไปต่อไปต่อ
เราก็จะหยิบตรงที่ที่มันไม่ซ้ำใครเหมือนเดิม
ไม่ซ้ำใครคือไหนดิเป็นไรอ่ะ
คือตอนนี้การเปียกแล้ว
คือวิ่งแรงอ่ะหนึ่ง
สองแล้วมันจะมาเฮ้ย
อุ้ย
พี่น้องเอิญมูเอิญมูเอิญมูเอิญ
ถึง มูเอิญ
เอิญสวยมากคือแบบมีความแบบจริตจริต
การใบนี้บอกอะไรกับคุณคะ
บอกว่าคุณจะเลิศแล้วเป็นตัวแม่มาก
ตัวมัมตัวมัมถุงมือม่วง
เออ
เกี่ยวอะไรไม่รู้ อยู่ในกระเป๋าได้ไงงงไม่เข้าใจงงไม่เข้าใจคืออะไรอ่ะ
กรรมการ
ทุกคนเดี๋ยวให้ดูมือสั่นมือสั่นมือสั่น โอ้ my god
และนี่ก็คือและนี่ก็คือ
ultimate เลย
เฮ้ยคือมันเจ๋ง
มันมาได้ไงไม่รู้คือแบบตกใจเหมือนกัน
มาเริ่มที่อะไรกันเลยนะคะ ก็คือแบบซองนั่นเองหนึ่งซองนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
อุ๊ยก็คุ้มนะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
ได้ทั้งหมดแบบห้า
ห้าใบ
เลย
สามถึง
ใช่สามถึงห้าใบใช่ใช่ใช่
มาให้ดูคนเขาอยากดูตัว
อะไรนะอะไรนะพี่อะไรนะพี่อ๋อเขาบอกกลัวขโมยกลัวพวกเราขโมย
ก็ใช่ก็รู้ว่าจะขโมยจริงก็ให้ก็ได้โอ้ใจดีบ้างจบไป
แค่หนึ่ง
อืมใจร้ายอ่ะ ต่อเลย
ก็เป็นสิบห้าโทเค็น
แถมได้การันตีอีกอ่ะ
การันตีเลย
การันตี
การันตีเลยนะ
นี่หรอก็แบบอุตส่าห์หลบๆแล้วอ่ะ
การันตี
การันตี
ว่าจะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็ยังมีในแอปพลิเคชัน I am ของพวกเรานะคะ ดูที่ I am Shop ได้เลยค่ะ
แบบเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเราใจตลอดเวลาใช่ไหมคะน้องๆ
ใช่ค่ะพี่
ใช่ค่ะน้องๆ
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะพี่
ครับน้องแอลก็คือสนุกสนานกันพอแค่นี้ก่อนอะไรเงี้ยเราจะแบบไม่ไหวแล้วจิตใจเราเจอแต่คนสวยๆจิตใจมันจะบอก
คือถ้าเราอัดไปนานกว่านี้การ์ดมันอาจจะหาย
มันไม่แค่นี้ก็หาย
เราอาจจะหัวใจวายด้วย
พี่คงไม่ว่าอะไรหรอก
เจอใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ bye bye ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจอกันค่ะ อย่าลืมซื้อนะคะทุกคน
อาจจะมาฮูฮูอาจจะมา
อาจจะมาฮู
อาจจะมา
คืออะไรไม่รู้